สวัสดีครับ วันนี้เรามาเคลียร์กันให้ชัดๆว่า หุ้นเติบโตกับหุ้นปันผลต่างกันยังไง คิดแบบง่ายๆนะครับ หุ้นเติบโตก็เหมือนเด็กสายเรียนเก่ง ยังไม่หาเงิน แต่อนาคตไกล ราคาหุ้นอาจยังไม่แจกเงินสด แต่มีโอกาสโตเร็ว โตแรง อย่างเช่นหุ้นเทคโนโลยี Nvidia Tesla หรือ Google ซื้อวันนี้หวังให้โตแล้วขายเก็งกำไรในอนาคต ส่วนหุ้นปันผลก็เหมือนพนักงานที่ทำงานแล้วส่งเงินให้พ่อแม่ทุกเดือน เน้นความมั่นคง รายได้ชัดเจน เช่น JPEQ KO หรือ REITs ต่างๆ ซื้อไว้ก็ได้เงินปันผลเข้าพอร์ตทุกไตรมาส สรุปง่ายๆ ถ้าอยากโตไว เสี่ยงได้ เสี่ยงสูง ไปสายหุ้นเติบโต ถ้าอยากได้เงินใช้ระหว่างทาง เน้นหุ้นปันผล